แยกเฉพาะองค์นะครับหกเจ็ดร้อยต้องมีนะครับอ่ารุ่นนี้ครับหายากมากครับสร้างน้อยมากน่าสะสมเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับมาแบ่งปันพี่ครับหลายรายการเลยนะครับก็มาเริ่มจากรายการแรกเลยนะครับวันนี้ครับพี่ผมมีเหรียญมหาปราบนะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาแบ่งปันด้วยนะครับเหรียญนี้ครับพี่อ่าองค์นี้จะเป็นนะครับเหรียญเนื้อสัตตะโลหะนะครับด้านหลังหนุมานเชิญธงนะครับเหรียญเสมามหาปราบนะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับเหรียญสวยครับองค์นี้ครับเนื้อสัตตะโลหะแล้วก็เลขครับพี่ชุดนี้ครับเป็นชุดคัดเลขสวยมาแบ่งปันพี่เลยนะครับองค์นี้เลขสองสองด้วยครับอ่าเลขสองสองด้วยครับเลขมงคลเลยนะครับพี่นะเหรียญนี้ครับเนื้อสัตตะโลหะจีวรส้มฝังพลอยนะครับอ่ารายการกรรมการครับฝังพลอยแบบนี้ครับสวยเลยครับพี่เอาไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับองค์นี้ครับเลขสองสองนะครับอ่าแล้วก็เหรียญต่อมาเลยนะครับเลขสามสามนะครับอ่าเลขสามสามเลยพี่นะเลขสวยเหมือนกันนะครับองค์นี้ครับจะเป็นเนื้อนวะโลหะครับอ่าเนื้อนวะโลหะเลขสามสามครับด้านหน้าครับลงยานะครับเขาเรียกว่าลงยาฟินิกแบบนี้ครับลงยาหลายสีแบบนี้ครับสวยเลยครับพี่องค์นี้ครับเนื้อนวะโลหะนะพี่นะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับรุ่นมหาปราบนี่เป็นรุ่นยอดนิยมของท่านด้วยนะครับเลขสามสามครับเลขมงคลเลยนะครับพี่นะเหรียญที่สองนะครับอ่าแล้วก็เหรียญที่สามนะครับ เลขสามสามเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ครับพี่ อ่าเลขสามสามเหมือนกันครับองค์นี้นะครับเป็นรายการเนื้อนะครับอ่าเนื้อนะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับรู้สึกว่าจะเป็นเนื้อนวะเหมือนกันนะครับอ่าองค์นี้เดี๋ยวสักครู่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อมันปูครับอ่าเนื้อทองแดงมันปูครับเลขสามสามนะครับองค์นี้ครับพี่อ่าทองแดงมันปูนะครับลงยาฟินิกแบบนี้ครับฝังพลอยนะครับอ่าฝังพลอยหลายเม็ดแบบนี้ครับสวยเลยครับพี่องค์นี้ครับอ่าเนื้อทองแดงมันปูนะครับเอาไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับเหรียญนี้ครับสวยนะครับพี่มหาปราบนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาเลขสี่สี่นะครับอ่าเลขสี่สี่ครับวันนี้ได้เลขสองสอง สามสาม สี่สี่ ห้าห้ามาแบ่งปันครับเลขเทพทั้งนั้นเลยนะครับอ่าเหรียญนี้ครับเลขสี่สี่นะพี่นะ อ่าเลขสี่สี่ครับจะเป็นรายการเนื้ออัปปาก้าลงยานะครับอ่าเนื้ออัปปาก้าลงยากะไหล่แบบนี้ครับเอาองค์นี้องค์นี้จะเป็นเนื้อกะไหล่ทอง สองเค ครับอ่าเนื้อกะไหล่แบบนี้ครับพี่นะชุบกะไหล่นะครับ สองเค ลงยาแดงด้วยครับเหรียญนะครับถ้ามองเผินๆก็จะเหมือนของหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับด้านหลังมหาปราบแบบนี้ครับกะไหล่ สองเค นะครับเลขสี่สี่ครับเลขสวยครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าแบ่งปันให้เลยครับทุกรายการเช่าหาผมผมการันตีวัตถุมงคลแท้ให้นะครับฝั่งพลอยฝั่งเพชรแบบนี้ครับสวยเลยนะครับรายการนี้ครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาเลขห้าห้านะครับอ่าเลขห้าห้าก็มีนะครับเหรียญนี้ครับพี่ อ่าเลขห้าห้าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อาจจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ อ่าเนื้อสัตตะแบบนี้ครับผิวลุ้งๆเลยนะครับอ่าเลขห้าห้านะครับเหรียญเนี้ยครับเอาไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับพี่นาเหรียญสวยเลยนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการพระผงนะครับอ่าพระผงนั่งขัดสมาธิของหลวงพ่อวันนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับรุ่นนี้ครับอ่าวันนี้ได้มาเพิ่มอีกสององค์นะครับเนื้อขาวครับจะเป็นเนื้อผสมแร่ขาวพนมพาแบบนี้ครับพี่หายากมากนะครับพระผงหลวงพ่อวันรุ่นนี้ครับประสบการณ์มากมายเลยนะครับอ่ารุ่นนี้ครับมีซองเดิมให้ด้วยครับอ่ามีซองเดิมให้ด้วยครับรุ่นนี้ออกในนามโรงเรียนวัดวังว่านะครับสวยครับรุ่นนี้ครับปีห้าสามนะครับอ่ารุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ทางด้านมหาอุดนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับอ่าด้านหลังมีเกศาหลวงพ่อท่านด้วยครับแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับแบบนี้ครับอ่าฝังแผ่นยันจานมือหลวงพ่อวันนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยบาทพอครับพี่องค์นี้ครับแบบฝังตะกรุดนะพี่นะเอาไปสองร้อยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมานั่งจับเข่านะครับ นั่งจับเข่าองค์นี้ไม่ฝังตะกรุดเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับพิมพ์นั่งจับเข่านี้ก็มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเนื้อดำนี่ก็จะโรยแร่เขาพนมพาครับอ่าองค์นี้ครับสวยเลยครับพี่องค์นี้ไม่ฝังตะกรุดนะครับแต่แบบฝังตะกรุดจะหายากครับอ่าองค์นี้เอาไปองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าแล้วก็เนื้อดำนะครับเนื้อดำว่านองค์นี้พิเศษครับมีฝังตะกรุดหายากมากนะครับอ่ามีฝังตะกรุดจานมือหลวงพ่อวันแล้วก็องค์นี้ครับพิเศษเลยครับมีเกศาขึ้นนะครับอ่าเกศาเทพๆนะครับเกศาขึ้นเยอะมากนะองค์นี้ครับสวยเลยครับเอาไปสองร้อยบาทพอครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับพระผงสายเหนียวเมืองพิจิตรนะพี่นารุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับพี่นานานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นประสบการณ์ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเหรียญหลวงปู่คำบุก็มีครับพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญหลวงปู่คำบุนะครับวัดกุดชมพูนะพี่นะอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับออกในนามนะครับวัดแสงอรุณนะครับวนารามนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นสร้างเมนนะครับอ่าด้านหลังอักขระยันแบบนี้เลยนะครับเหรียญสวยนะครับ อ่าเหรียญสวยด้วยครับเหรียญนี้ครับแบ่งบูชาให้นะครับเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอครับปีห้าหกนะครับของหลวงปู่ท่านนะครับ อ่าเหรียญหลวงปู่คำบุนะพี่นะน่าสะสมเลยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับเสือนะครับวัดสามจีนนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเสือนะพี่นะเจ้าคุณพานะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเป็นเสือนะพี่นะเสือรุ่นเนี้ยครับเขาจะมีปีสี่สามทันหลวงปู่หมุนครับรุ่นเนี้ยเป็นยุคหลังไม่ทันหลวงปู่หมุนเสกนะครับแต่รุ่นเนี้ยครับพี่อ่ารุ่นเนี้ยครับเจ้าคุณพานะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับอ่าเสือนะพี่นะอ่าวัดสามจีนนะครับอ่าวัดสามจีนนี่ก็ขึ้นชื่อทางด้านเสือครับเอาไปนะครับตัวละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเสือรุ่นหลังนะครับรุ่นเนี้ยครับอ่าเนื้อชนวนด้วยนะพี่นะเหรียญสวยเลยนะครับองค์เนี้ยครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับมีตอกโค้ดชัดเจนเลยนะองค์เนี้ยครับ เสือวัดสามจีนนะครับ แล้วก็ต่อมาพระผงแร่เขาพนมพาของหลวงพ่อวันปีห้าห้าก็มีนะครับอ่ารุ่นนี้ครับด้านหลังแบบเหมือนหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนะพี่นะผมจะมีเนื้อเข้มกับเนื้อขาวแบบนี้ครับพี่เฉลี่ยแบ่งให้เลยครับเอาไปคู่ละนะครับอ่าคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนครับปั๊มขยื่นด้วยครับองค์นี้ครับ อ่าด้านหลังแบบเหมือนหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะพี่นะเนื้อขาวกับเนื้อเข้มนะครับคู่เนี้ยครับผมจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับเอาไปคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับของหายากเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับออกในช่วงปีห้าเก้านะครับเครื่องรางครับของหลวงพ่อพิเชฐวัดโคกหม้อนะครับรุ่นเนี้ยครับจะเป็นเนื้อนะครับอ่าเนื้อขันชินเงินนะครับอ่าเนื้อชินเงินของหลวงพ่อพิเชฐท่านนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดลพบุรีครับเหรียญหนุมานเชิญธงนะครับอ่ารุ่นเนี้ยครับด้านหลังจานมือด้วยครับของหลวงพ่อพิเชฐนะพี่นะหลวงพ่อพิเชฐท่านนะครับเมตตาจารอักขระให้ครับหายากมากครับสร้างน้อยมากครับสำหรับรายการเนื้อชินเงินนะครับแล้วก็องค์เนี้ยครับปกติหลวงพ่อท่านนะครับจะจานอักขระยันเถาะนะครับ อาจจะจานอักขระยันเถาะแบบนี้ให้นะแต่องค์เนี้ยพิเศษเลยครับหลวงพ่อท่านนะครับจานนะครับยันหนุนดวงไว้ด้วยนะครับอ่าเหรียญหนุมานหลวงพ่อพิเชฐวัดโคกหม้อครับหายากมากครับสร้างน้อยมากครับรุ่นนี้ครับพี่ อ่าเป็นเนื้อชินเงินนะครับเอาไปเหรียญละสี่ร้อยบาทพอครับอ่าเหรียญละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับ เหรียญหนุมานก็เกี่ยวกับทางด้านป้องกันภัยครับแล้วก็ด้านหลังครับยันนชาลิติครับโชคลาภยันค้าขายครับเรียกง่ายครับยันนชาลิติแบบนี้นะครับเหรียญละสี่ร้อยนะครับหายากมากนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับพระพรหมพรหมบันดาลนะครับรุ่นนี้ครับท่านใดอยากมีโชคมีลาภหรือว่านะครับเกี่ยวกับความสำเร็จครับแนะนำให้นะครับของรุ่นนี้ครับพี่ของหลวงพ่อพิเชฐวัดโคกหม้อนะครับอ่าแล้วก็จะมีตอกพระหูยานแบบนี้ครับสวยเลยครับรุ่นนี้ครับรุ่นเดียวกันนะครับปีห้าเก้านะครับอ่าปีห้าเก้าอ่าปีปีห้าแปดนะพี่นะขออภัยครับรุ่นนี้ครับอ่าปีห้าแปดนะครับอ่าเนื้อชินเงินนะครับหลังยันเถาะนะครับอ่าหลังยันเถาะเอาไปองค์ละสี่ร้อยบาทเหมือนกันครับหายากมากครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เขาก็จะมีพิมพ์พระหูยานนะครับพิมพ์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแล้วก็พิมพ์ต่างๆครับแต่หายากมากครับสร้างน้อยมากนะพี่นารุ่นนี้ครับเหรียญพรหมบันดาลนะครับของหลวงพ่อพิเชฐท่านนะครับพระหูยานของหลวงพ่อพิเชฐวัดโคกหม้อก็มีนะครับรุ่นนี้ครับพี่อ่าพระหูยานนะครับอ่าหลังพ่อพระการเดี๋ยวนี้ครับอ่าสวยครับรุ่นนี้ครับอ่าด้านหลังนะพี่นะอ่าด้านหลังครับรุ่นไหว้ครูปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับอ่าด้านหลังเจ้าพ่อพระการนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อพิเชฐวัดโคกหม้อนะครับองค์นี้ครับกรอบเป็นรอยหน่อยนะพี่นะแต่ถ้าเอาไปขัดนะครับก็หายนะครับอ่าแต่ด้านในครับสมบูรณ์นะพี่นะรุ่นนี้ครับพระหูยานครับสายลพบุรีครับหลวงพ่อพิเชฐท่านนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอครับรุ่นนี้ครับรุ่นประสบการณ์ด้วยครับพี่นะรุ่นนี้ครับโด่งดังเลยนะครับรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ทางด้านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะพี่นะ อ่ารุ่นนี้ครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอครับพระหูยานของหลวงพ่อพิเชษนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเหรียญนะครับตะกรุดเมหลวงพ่อสิงห์ดำวัดท่าซุงก็มีนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญตะกรุดเมครับปีห้าหกนะครับรุ่นนี้ครับป้องกันภัยต่างๆดีทั้งปวงนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเหรียญตะกรุดเมของหลวงพ่อสิงห์ดำนะครับไม่ทันหลวงพ่อเสกนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปเหรียญละสามร้อยนะครับอ่าเหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับเหรียญตะกรุดเมครับของหลวงพ่อสิงห์ดำวัดท่าซุงนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยนะครับวันนี้ได้นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนี้ครับโต๊ะหมู่มหามงคลนะครับวัดช้างให้นะครับรุ่นนี้ครับอ่าออกในนามวัดท่านเลยนะครับรุ่นนี้ครับยิงเลเซอร์นะครับ run number ด้วยครับรุ่นนี้ครับของหลวงปู่ทวดนะครับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับรุ่นนี้ครับโต๊ะหมู่ครับอ่าโต๊ะหมู่หลวงปู่ทวดแบบนี้ครับสวยเลยพี่นะองค์นี้ครับอ่าเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับหลังโต๊ะหมู่ครับเหรียญนี้ครับแบ่งให้นะครับพี่นะเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับด้านหลังครับหลังยันห้าแถวหนุนดวงด้วยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลขสองสี่ห้าหกนะครับเลขสวยพี่นะสี่ห้าหกนะครับเลขเรียงด้านหลังครับอ่าเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงปู่ทวดโต๊ะหมู่นะครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็มีนะครับพี่นะ อ่ารูปบานนี้ครับใช้แทนห้าแปดได้นะครับจุดจ่ายตังเลยครับทุกบานจะต้องมีครับอ่าทุกบานจะต้องมีนะพี่นะก็ดูที่บริเวณระหว่างคอของหลวงพ่อตรงนี้ครับเราจะเห็นเม็ดสีครับชัดเจนนะครับอ่าเม็ดสีเขาก็จะเฉียงแบบนี้ครับเฉียงลงด้านล่างนะครับพี่นะแล้วก็ใบหน้าของหลวงพ่อคมชัดนะครับระหว่างศีรษะของหลวงพ่อกวยท่านก็มีเม็ดสีชัดเจนครับแท้ดูง่ายเลยพี่นะสบายตาเลยครับบานนี้ครับรับประกันแท้สากลให้นะครับด้านหลังครับยันนชาลีติแบบนี้ครับอ่าปั๊มเป็นธรรมชาตินะครับด้านข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะมีเม็ดสีขึ้นนะครับอ่ารูปบานนี้ครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหกสองนะครับอ่ารุ่นนี้ครับออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับอ่ารุ่นศรัทธาบารมีปีหกสองครับแบ่งให้นะครับบานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังตะวันนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมารูปนั่งกระดานก็มีนะครับ นั่งกระดานปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเหมือนกันนะครับบานนี้ครับแท้ดูง่ายเหมือนกันนะครับจะมีเม็ดสีขึ้นนะครับระหว่างซอกกระดานตรงนี้ครับพี่ ชัดๆเลยนะครับอ่าใบหน้าคมด้านหลังครับยันนชาลิติคมชัดแบบนี้ครับแท้ดูง่ายเลยครับเอาไปบานละสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับบานนี้ครับรูปถ่ายนั่งกระดานหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะพี่นะเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับรุ่นนี้ครับมีหลายๆท่านถามหาเป็นจำนวนมากเลยนะครับอ่าพระอุปคุตชนะจนนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับพี่ อ่าพระอุปคุตนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับอ่าเนื้อนะพี่นะทองเหลืองครับฐานทองแดงนะครับอ่าพระอุปคุตนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภของหลวงพ่อหวันนะครับหายากมากครับนานๆที่จะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับรุ่นนี้ครับ พระอุปคุตชนะจนนะครับพิมพ์จกบาทแบบนี้ครับมีกินมีใช้นะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะพี่นะเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับรุ่นนี้ครับพระอุปคุตนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองของหลวงพ่อหวันนะครับอ่าองค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองฐานทองแดงนะครับอ่าแล้วก็ทองแดงฐานทองเหลืองก็มีนะครับอ่าทองแดงฐานทองเหลืองก็มีครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็นวะโลหะนะครับ อ่านวะโลหะเลขสี่หนึ่งนะพี่นะองค์นี้ครับอาจจะเป็นเนื้อนวะโลหะโบราณนะครับองค์นี้ครับ อ่าเนื้อนวะโลหะโบราณครับหายากมากครับพระอุปคุตนะครับชนะจนนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับนวะโลหะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอครับองค์นี้ครับพี่ อ่าสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพระอุปคุตของหลวงพ่อวันท่านนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับรูปหล่อเบ้าทุบรวยทันใจครับรุ่นนี้ครับอ่ารูปหล่อเบ้าทุบของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับองค์นี้ครับ อาจจะเป็นเนื้อนะครับชนวนเทดินไทยนะครับอ่าเนื้อชนวนเทดินไทยปีห้าเก้านะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับ อ่ามีรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้ครับ อ่าเทดินไทยด้วยนะพี่นะสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับ อ่ารูปหล่อเบ้าทุบหลวงพ่อวันนะครับรุ่นนี้ครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอครับองค์นี้ครับพี่ อ่าสามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาครับน้ำมันนะครับรุ่นนี้ครับว่านนะครับรุ่นนี้ครับอ่าน้ำมันว่านร้อยแปดของหลวงพ่อวิชัยนะครับอ่ารุ่นนี้ครับเหลือนะครับหนึ่งขวดสุดท้ายแล้วครับเอาไปขวดละสองร้อยบาทครับก็เกี่ยวกับทางด้านครับโชคลาภค้าขายต่างๆนะพี่นะ อ่าถ้าเกิดได้ยินเสียงฝนขออภัยนะครับพอดีผมพูดแข่งกับเสียงฝนเลยนะพี่นะชัยนาทฝนตกนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่เทิงนะครับอ่าหลวงปู่เทิงนะครับทรงอิทธิฤทธิ์นะครับรุ่นนี้ครับอ่าเนื้อนะครับ สาม เค นะครับอ่าเนื้อกะไหลทองสามกษัตริย์นะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังพญาครุฑนะพี่นะหลวงปู่เทิงท่านนะครับเป็นเกจิสายนะพี่นะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับเหรียญนี้ครับเลี่ยมกรอบเลเซอร์นะครับพร้อมบูชาได้เลยนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหรียญนี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่เทิงแบบไม่เลี่ยมก็มีนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อ สอง เค นะครับ อ่าเป็นเนื้อกะไหลนะพี่นะองค์นี้ครับอ่ากะไหลเงินนะพี่นะขออภัยครับอ่าเนื้อกะไหลเงินนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับองค์นี้ครับ อ่าทรงอิทธิฤทธิ์นะครับปีหกเจ็ดของหลวงปู่ท่านนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็เหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่เทิงก็มีนะครับห่มคุมนะครับรุ่นนี้ครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับอ่าเนื้อปีกเครื่องบินด้วยนะครับของหลวงปู่เทิงท่านนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ อ่าองค์นี้ครับด้านหลังพญาครุฑนะครับ อ่าวาระแปดรอบนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับเหรียญเนี้ยครับเหรียญปีกเครื่องบินนะพี่นะเจริญพรหลวงปู่เทิงนะครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาทีเด็ดในวันนี้ครับพระปทุมมาศนะครับรุ่นเนี้ยครับของหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับรุ่นเนี้ยครับรุ่นสมปรารถนานะครับแปดสิบเก้าปีนะครับรุ่นเนี้ยครับทีเด็ดเลยนะพี่นะแต่ก่อนเล่นหากันองค์หนึ่งครับ สามพัน อ่าชุดหนึ่งครับพี่นะ สามพันห้าร้อย ต้องมีครับแยกเฉพาะองค์นะครับ หกเจ็ดร้อย ต้องมีนะครับอ่ารุ่นเนี้ยครับหายากมากครับสร้างน้อยมากน่าสะสมเลยนะครับอ่าก็จะมีองค์ที่หนึ่งครับจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับฝังตะกรุดนะครับเงินทองหน้าครับ สามเค แบบนี้ครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับแล้วก็มีเกศาของหลวงปู่นามด้วยนะครับรุ่นนี้ครับทันตัวหลวงปู่นามท่านปลุกเสกนะครับอ่าทันตัวหลวงปู่นามท่านปลุกเสกนะพี่นะด้านหลังครับมีจีวรหลวงปู่นามด้วยครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ อ่ารันเลขกำกับชัดเจนนะพี่นะอ่าผมขอเปิดเป็นชุดแบ่งให้ละกันนะครับรุ่นนี้ครับแต่ก่อนเล่นหากันชุดหนึ่งสองสามพันต้องมีนะครับองค์นี้ครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับอ่าแล้วก็องค์องค์เนี้ยครับจะเป็นเนื้อนะครับนวะโลหะหน้าทองนะครับอ่านวะโลหะหน้าทองนะครับ สวยครับองค์เนี้ยครับต่อโค้ดหลวงปู่นามชัดเจนนะครับอ่ามีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับหายากมากครับถ้าเกิดเป็นรายการรุ่นเนี้ยครับพี่เนื้อดีบุกนะครับเล่นหากันองค์หนึ่งนะครับองค์ละพันกว่าบาทต้องมีนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาเนื้อกระไหลทองนะครับองค์เนี้ยครับด้านหลังยันเหมือนกันนะครับชุดเนี้ยครับผมแบ่งให้ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอครับ อ่าชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะบวกบางๆให้เลยนะครับพระปทุมมาศของหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับหายากมากครับนานๆที่จะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่เทิงนะครับหมื่นยันนะครับหลวงปู่เทิงวัดบ้านอาลัยนะครับสายหลวงปู่หมุนนะครับอ่าองค์นี้ครับเหรียญหมื่นยันเนื้อทองแดงชนวนนะครับ อ่าหมื่นยันทองแดงชนวนนะพี่นะหลวงปู่เทิงนะครับด้านหลังอักขระยันแล้วก็จะมีเสือเพ่นนะครับเอาไปเหรียญละสองร้อยนะครับอ่าเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ครับพี่ อ่าแล้วก็ต่อมาครับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงพ่อวันก็มีนะครับอ่าใบขี้เหล็กหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับปีห้าเจ็ดนะครับ หลังยันกระบองไขว้นะครับเหลือสามเหรียญแล้วนะครับแบ่งให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ครับใบขี้เหล็กชินบัญชรนะครับป้องกันภัยต่างๆดีครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับ พระชัยวัดจิ๋วนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นชินบัญชรเหมือนกันครับปีห้าเจ็ดนะครับของหลวงพ่อวันนะครับรันเลขชัดเจนด้วยนะครับรุ่นนี้ครับอ่าของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับชัยวัดจิ๋วเอาไปสองร้อยบาทพอครับรุ่นนี้ครับแยกมาจากชุดพระกิ่งนะครับ อ่าชัยวัดจิ๋วเอาไปสองร้อยพอครับรุ่นนี้ครับพี่ อ่าแล้วก็ต่อมาครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลก็มีครับปีสี่สิบนะครับเนื้อทองแดงนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลเนื้อทองแดงนะครับพระพุทธปางห้ามญาตินะครับ อ่าด้านหลังอักขระยันปีสี่สิบครับเอาไป องค์ละสองร้อยบาทพอครับพี่องค์เนี้ยครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะพี่นะพระคู่บ้านคู่เมืองชาวชัยนาทนะครับ แล้วก็ต่อมาครับตะกรุดหลวงปู่นามนะครับอ่าเป็นตะกรุดทองแดงจานมือหลวงปู่นามยุคต้นปีห้าสามครับปั๊มโค้ดชัดเจนหายากมากนะครับมาพร้อมซองเดิมๆจากวัดเลยนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับตะกรุดจานมือหลวงปู่นามนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าตะกรุดจานมือหลวงปู่นามนะครับเอาไปดอกละสามร้อยบาทพอครับดอกนี้ครับพี่ อ่าดอกละสามร้อยนะครับตะกรุดหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับเกจิชื่อดังครับสายบ้านกลางนะครับรุ่นนี้ครับพี่ อ่าเอาไปสามร้อยนะครับมีสองดอกนะครับหายากมากนะครับอ่ามีสองดอกนะครับพี่นะ อ่าแล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นโคตรเศรษฐีครับวันนี้ได้เนื้อนะครับ ทองแดงโบราณนะครับอ่าทองแดงเถื่อนเข้ามาด้วยครับองค์นี้ครับ อ่าหลวงปู่ทวดโคตรเศรษฐีนะครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้ออกในนามนะครับมูลนิธินะพี่นะปรับภูมิทัศน์นะครับวัดพระมหาธาตุนะครับรุ่นนี้ครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะพี่นะรุ่นนี้ครับ เอาไปองค์ละสองร้อยบาทพอครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับทองแดงเถื่อนนะครับ อ่าเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่นะองค์นี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ชมนะครับอ่าด้านหลังช้างแบบนี้ครับเอาไปองค์ละสองร้อยนะครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่นะอ่าแล้วก็เนื้อทองเหลืองเถื่อนก็มีนะครับอ่าเนื้อทองเหลืองเถื่อนก็มีครับเอาไปสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับหลวงปู่ทวดนะครับโคตรเศรษฐีครับรุ่นนี้ครับ อ่าแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับประกัดหลวงปู่น่วมนะครับสายสุพรรณบุรีก็มีนะครับอ่าหลวงปู่น่วมนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าหลวงปู่น่วมวัดโพสีเจริญนะครับอ่าเอาไปตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับประกัดของหลวงปู่น่วมนะครับพี่นารุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเหรียญครุฑนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับพญาครุฑสมปรารถนาปีหกสองนะครับของหลวงพ่อวันนะครับอ่าเป็นเหรียญเครื่องรางครับก็เกี่ยวกับทางด้านมหาอำนาจนะครับ เอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยหกสิบบาทพอครับเหรียญนี้ครับเหรียญครุฑมหาอำนาจนะครับสมปรารถนาของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลขสี่สี่หนึ่งสามครับ หลังยันกระบองไขว้นะครับหายากมากครับเหรียญนี้ครับเหรียญพญาครุฑนะพี่นา แล้วก็รายการต่อมาเลยครับเหรียญเพชรกับเหนือดวงนะครับ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอครับรุ่นนี้ครับ เพชรกับเหนือดวงนะครับหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับปีห้าเจ็ดนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเหรียญยังไม่แกะลุ้นของหลวงปู่บุญมาก็มีนะครับอ่าองค์นี้ครับจะเป็นเนื้อนะครับ อ่าเนื้อกะไหล่แบบนี้ครับอ่าเนื้อกะไหล่นะพี่นะ สองเค แบบนี้ครับเอาไปลุ้นเลขเองครับพี่รุ่นนี้ครับทีมงานเอกเมืองเหนือเป็นผู้สร้างนะครับเนื้อแจกศูนย์จองนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาขุนแผนหลวงพ่อกล้วยนะครับปีหกหกนะครับตอนนี้เหลือประมาณสององค์แล้วนะครับพี่ขุนแผนหลวงพ่อกลวยปีหกหกนะครับยอดนิยมเลยนะครับรุ่นนี้ครับหมดจากวัดภายในหนึ่งเดือนนะพี่นะรุ่นนี้ครับ อ่าหมดจากวัดไวมากนะครับเอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะขุนแผนหลวงพ่อกลวยหลังยันครูนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับมวลสารเก่าเยอะมากนะครับเหลือสององค์สุดท้ายแล้วนะครับพี่นะ อ่าแล้วก็ต่อมาเหรียญเจริญพรนะครับอ่าของหลวงปู่หลวงพ่อพูนนะครับวัดบ้านแพนนะครับรุ่นนี้ครับปีหกสิบนะครับพี่นะทันตัวหลวงพ่อพูนท่านปลุกเสกนะครับเนื้อทองเหลืองครับหน้ากากอัลปาก้านะครับเอาไปเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทพอครับ อ่าเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเหรียญครบรอบนะพี่นะเจ็ดรอบนะครับของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ อ่าโอเคครับพี่วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ